ครับ สวัสดีครับ FC สุขุมสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันที่เก่านะครับ เป็นวันที่ 6 เดือนสิงหาคม 2566 ครับ แรม 5 ค่ำนะครับ เดือน 8 2 เนาะ เอา วันนี้เราก็จะมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับ แนวทาง มึงแนวทางของหมู่บ้านก่อนเนาะ แนวทางหมู่บ้านก็รู้สึกว่าสิเข้าอยู่สองตัวเนาะ เป็นนอยพิเศษบนล่างนะครับ เข้าไปที่ 33 นี่ล่างเนาะ กับ 28 นี่บนนะครับเนาะ เอา กันสิโชคสิหมานกันอยู่ติเนาะ เอา มื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางกันต่อนะครับ สิได้ตัวใดก็มาติดตามกัน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ได้นำแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ แนวทางมื้อนี้เด้อครับ ได้ 48 97 เนาะ
ซ่องไว้จะ
73 ครับ 73 แล้วเนาะ นี่ก็ 46 นะครับ 46 76 ครับ 76 เนาะ 34 ครับ 34 สามตัวนะครับ 479 เนาะ 176 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น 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 79 นะครับ 76 34 นะครับ ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับ 176 ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางสูตรแอดนำมาฝากนะครับ ผู้ใดมักก็จัดได้ครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันคือเก่าเนาะ ช่องทางการวางแนวทางของย่านาคีกับของแอดของพ่อยอดนะครับ ทางเฟซบุ๊ก เพจย่านาคีบารมีนำโชค ทางยูทูบช่องย่านาคีบารมีนำโชค แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางไลน์นะครับ อันนี้คือวางแนวทางซุมื้ออยู่แล้ว หาลางมื้อก็อาจจะติดธุระครับ วางทางยูทูบกับเฟซบุ๊กบ่ทัน แต่ว่าก็ลงไลน์ ลงไลน์กลุ่มซุมื้อนะครับเนาะ ผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มก็แอดมาเลยนะครับเด้อ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็โชคๆ หมานๆ นะครับ บ่ว่าบนบ่ว่าล่างนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ